โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่เกม Minecraft เนาะ ครับผม โอเคมาก่อนอื่น อันนี้ผมเปิดโบนัสวิชเชสไว้นะ โอเค ตอนนี้ผมได้ใส่ add-on ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขอจัดกล่องสักครู่ อ่อน เมล็ดบีทรูทแล้วก็หัวมัน โอเค ก่อนอื่นเลยการเล่น Minecraft เราจะต้องทำการตัดไม้ก่อน เพื่อทำที่อยู่อาศัย ไอ้หมึกธรรมดาเนี่ยโคตรน่าเกลียดเลย มันมีปากอยู่ข้างใต้ นู่นมันด้วย แต่ไอ้ตัวนี้มันไม่มีไง มันเลยดูไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่ แต่ยังไงก็สยองอยู่ดีแหละ หน้าตาปลาหมึกมันดูโง่ๆไงก็ไม่รู้ โอเค ก่อนอื่นเราต้องหาทำเลในการสร้างบ้านก่อน ซึ่งผมอยากจะสร้างในที่ที่มันสูงๆหน่อย มีแกะหนึ่งตัวตรงนี้ ตรงนั้นมันเป็นที่ราบเกินไปไหม ผมก็อยากจะทำตรงที่ราบนะ แต่ผมก็อยากจะทำตรงที่สูง ทำยังไงดี โอ้ ตรงนั้นเป็นป่า น่าจะสวยงาม เป็นไบโอมไทก้าซะด้วย ผมจะไปสร้างแถวๆบริเวณตรงนั้นแล้วกัน ไงน้องเต่า เออ ช่วงนี้ผมก็ติดการ์ตูนไอ้ เจ เจ and Mikey ด้วยแหละ <laughs> เอ เจ เจ ที่เป็นกระต่ายแล้วก็ไมกี้ที่เป็นเต่า <laughs> เออติดมากเรื่องนี้บอกเลย โอ้ shit god damn it โอเค ผมจะไปสร้างบ้านในป่า วันหนึ่งฉันเดินเข้าไปในป่า แล้วก็พบตัวเองว่าเป็นชาวป่า ชาวชาวบ้านป่า ว้าว นั่นอะไรอ่ะ อาจจะเป็นหมาป่าก็ได้ทุกคน เฮ้ย ตัวอะไรวะ นี่ นั่นมัน อะไรอะขาวๆ เฮ้ย ทุกคนนั่นมันไดโนเสาร์นี่ มันช่างน่ากลัวจริงๆ โอ้ แล้วผมคิดถูกไหมเนี่ยจะมาสร้างบ้านในนี้เนี่ย เอ้ย กำแล้ว ตรงนั้นมันใช้กี่บล็อกวะนะ <laughs> เออ นั่นสิ อ่าฮะ สวยงาม เท่านี้ผมก็ปลอดภัยจากไดโนเสาร์ละ <laughs> นั่นไง โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลย <laughs> อืม ผมไม่มีวันลงไปเอาเด็ดขาด <laughs> ผมจะไม่มีวัน อ้าว โอเค Survival ในคืนแรก ผมจะต้องอยู่บนนี้ไปก่อน ชั่วคราว โอ้ นี่คืออะไรอ่ะ ผมไม่เคยเห็นเลย หัวใจแห่งความมืด ต้องการฟันของราชินี มีอินโดสไป หนามของอินโด มีตาของอินโด แล้วก็หนังของอินโด เราจะสร้างหัวใจแห่งความมืดได้ แล้วเอา Dark Heart มาสร้าง Dark Shade นี้ได้ โอ้ คำถามก็คือผมจะลงไปยังไงดี เนื่องจากว่าไดโนเสาร์มันดุร้ายมาก เราจะสร้างบ้านก่อนแล้ว อะไรเนี่ย อย่าเอามาทำอย่างอื่นเล่น เปลือง โอเค ผมอยู่บนนี้น่าจะปลอดภัยนะ โอเค เดี๋ยวขอสร้างบ้านสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเค เห็นนั่นไหม หน้าตามันช่างน่ารักจริงๆ เราจะขยายไปทางด้านหลังดีกว่า โอเค เออว่ายังไม่ได้ทำบันไดลิงเลย โห ผมคิดถูกไหมเนี่ยที่มาสร้างบ้านตรงนี้เนี่ย อยู่กับไดโนเสาร์พันธุ์ดุร้ายซะด้วย อุ้ย ถ้าไม่พอนี่ซวยเลยนะ นั่นไงไม่พอจริงด้วย ดีนะ ผมจะเริ่มค่อยๆเป็นค่อยๆไปจากโหมด Peaceful ค่อยไป Normal ไป Hard ทีละสเต็ปสเต็ป ไม่งั้นอ่ะ เกิดมาผมจะซวย ได้อยู่ แต่ข้อเสียของการสร้างบ้านแบบนี้ก็คือ ถ้าเกิดเราเจอซอมบี้มันจะ มันจะมาเยี่ยมเราใต้นี้ได้อย่างว่องไว นั่นเอง โอเค แล้ว รูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย ทีเนี้ย ไดลิงก็ไม่พอ ลูกนี้สร้างให้มันพอประมาณดีกว่า หรือไม่เราก็ทำด้านล่างด้วยเลย โอ้ ดีนะว่ามันมีแค่ตัวเดียว ถ้ามันมีสองตัวแล้วก็ ผมน่าจะซวยหนักกว่าเดิม ตอนนี้เราต้องการไม้อีกกี่ทางเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สามอัน ทางตรงเรามีอยู่แค่ สองเองเหรอ โอเค เฮ้ย ไดโนเสาร์อยู่ข้างหน้าแกะ แต่มันไม่กินแกะว่ะ คิดถูกไหมเนี่ยที่มาสร้างบ้านตรงนี้เนี่ย ดูอันตรายเกิน เออ ผมจะสร้างลงไปทำบันไดลิงนี่นะ ลืมลืมลืม ปึ๊บ ตอนนี้ก็ไม่มีทางหลงบ้านง่ายแล้ว ฮ่าฮ่า จีเนียสพอ สร้างบ้านอย่างนี้ซะ โอเค ปึ๊บ เท่านี้เราก็จะมองเห็นบ้านเราได้จากระยะ มันมีสองตัวแล้วนะ ดูท่ามันจะไม่กัดกันด้วย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มันคนละสีกันหรือเปล่า เฮ้ย การทำบ้านบนนี้ก็น่าจะปลอดภัยอยู่ ป๊าบ เสร็จสมบูรณ์ นั่นไงมันคนละพันกันจริงๆด้วย อีกตัวหนึ่งทำไมมันคล้ายๆอินโดเลยวะ อินโดไมนัสเล็กอะ เออเว้ย แปลกดี หรือว่าจะคิดไปเอง ปึ๊บ โอเค ตอนนี้มันเป็นเวลากลางคืน เราควรจะทำอุปกรณ์เพิ่มไว้ก่อน ทำพลั่วมา <laughs> พูดซะอย่างหรูเลย ทำแค่พลั่ว ครับ มันไม่มีเทอราโนดอนผมก็ไม่ห่วงเท่าไหร่หรอก ถ้ามันมีเทอราโนดอนนะ ผมบอกเลย ผมได้ไปอยู่ใต้ดินแน่ <laughs> สวยหนักกว่าเดิมถ้ามีเทอราโนดอน โอเค เอาพลั่วมา มีขวาน มีอีเตอร์ อินโดไมนัสเล็กกับกิกาโนโตซอรัส นี่ ว่ากิกาโนโตซอรัสหน้ามันจะยาวๆกว่านะ อินโดไมนัสเล็กหน้ามันจะดูกุดๆกว่า ถ้าให้เดานะ เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย อยากลงไปทำเหมืองแล้ว คืออยากขุดแบบไปไปปลูกใหม่ นั่นไบโอมอะไรวะนะ มันข้างหน้าผมมันเป็นไบโอมน้ำแข็งเลย เห็นไหม ไบโอมน้ำแข็งหรือเปล่า อืม ผมว่าผมลงไปทำ มันน่าจะไม่เห็นนะ ถ้าระยะมันน่าจะเห็นนะ รู้สึกไม่ปลอดภัยเลย พอสร้างบ้านตรงนี้ <laughs> ดูสิ หรือเราควรจะกลับไปตรงนู้นดี โอ้ย กลับไปกับอยู่แถวนี้มีค่าไม่ต่างกันเลย เออ ใช่ มันคือไบโอมน้ำแข็ง แต่ว่ามันจะมีไดโนเสาร์อะไรอยู่ที่ไบโอมน้ำแข็งอะ มันก็มีเมกาโลดอนไงทุกคน เห็นเหมือนกันไหม เมกาโลดอน มีปลาวาฬ มีโมซาซอรัสด้วย โอ้โห มันมากินกันเองแล้ว งานนี้สวยกว่าเดิมอีก หนีเสือป่าจระเข้ชัดๆ แต่นี่หนีไดโนเสาร์ป่า ป่าโมซาซอร์ มาเจออีกทีก็มีเมกาโลดอนด้วย นี่ มาเร็วดูมวยคู่นี้ใครจะชนะ เมกาโลดอนสองตัว ปะทะโมซาซอร์ตัวใหญ่ มันกัดกันแล้ว โมซาซอร์ที่มีขนาดใหญ่กว่า ได้ทำการโค่นเมกาโลดอนตัวแรกลงไปแล้ว เมกาโลดอนอีกตัวหนึ่ง มันกำลังหนี มันกำลังหนี มันจะเป็นยังไงต่อไป มัน มันเกิดมาต่อหน้าต่อตาเลย <laughs> มีปลากระเบนราหูด้วยหนึ่งตัว นี่ นี่คือสุภาษิตที่มามีคำว่าหนีเสือปะจระเข้ อันนี้หนีไดโนเสาร์ปะ หนีไดโนเสาร์ปะไดโนเสาร์ <laughs> ทำไมเมกาโลดอนมันไม่ต่อสู้กับโมซาซอร์ อาจจะไม่ต้องมาซวยเจออะไรแบบนี้ก็ได้ ไป สุดยากจัง โอเค เราก็ได้เรือมาแล้ว เราจะเดินทางไปยังที่ราบลุ่มกัน แค่วันแรกเรายังหาทำเลในการสร้างบ้านไม่ได้เลย นั่งเรือออกไป อย่าลงน้ำนะเจ้าหมู ในน้ำมันอันตรายมาก ฉันขอเตือนแกไว้ก่อน สร้างไงดี ตกใจ ตกใจหมด ดีนะเป็นตัวคอยาว หึ สงสัยจะอยู่กับไดโนเสาร์มากไป สติสตังค์นี่ไปหมดละ ตอนนี้เราต้องการเพียงแค่คบเพลิงเท่านั้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอพักคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน ซึ่งผมเอาโต๊ะคราฟไปวางไว้ไหนเนี่ย What? โต๊ะคราฟหายไปไหน โอ้ยตัวนี้พันธุ์อะไรไม่รู้เหมือนกัน น่าจะไม่ดุ อุ้ยมีลูกเต่าด้วย อุ้ยตะมุตะมีเหลือเกินพ่อคุณเอ้ย อย่าไปกินมันนะ ไม่อร่อยหรอก เชื่อฉัน เชื่อฉัน เผ่าพันธุ์นี้มันจะไม่โจมตีเราใช่ไหม มันต้องผสมพันธุ์ด้วยอะไรอะ ไอ้พวกนี้ น่าจะขี่ได้นะ เอาเป็นว่าผมจะไม่กลับไปเกาะเก่าแล้วกัน ขอแค่อยู่ในเกาะนี้ให้ปลอดภัยก่อนก็พอแล้ว เอาละทุกคนเดี๋ยวเราขอพักคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว ผมว่าไม้ผมมันหายไปอันนึงนะ เออ หายไปไหนวะ ไปแล้วทุกคนไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเคลียร์บ้านให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ